สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงมากในกัมพูชาตอนนี้เลยนะครับ เป็นประเด็นการเมืองที่คนพูดถึงเยอะมากในโลกออนไลน์
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้กำลังเป็นที่สนใจจริง
จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันมีข่าวลือ มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลายอย่าง คำถามคือ ข่าวลือพวกนี้มันเกี่ยวกับอะไร แล้วใครล่ะที่เป็นคนสำคัญที่เกี่ยวข้อง
ๆ อืม
ถ้าเริ่มจากประเด็นแรกเลยนะครับ มีข้อมูลพูดถึงคำสั่งของคุณบุนรานีที่บอกว่าให้จับตาคุณมาลีเป็นพิเศษเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนตั้งคำถามด้วยว่า เอ๊ะทำไมคุณมาลีถึงได้เลื่อนตำแหน่งเร็วขนาดนี้ เรื่องนี้มันดูมีอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะมันสะท้อนพลวัตอำนาจภายในของกัมพูชาได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือข่าวลือทำนองนี้โดยเฉพาะที่มันเกี่ยวกับคนใกล้ชิดผู้นำหรือว่าการเลื่อนตำแหน่งที่มันดูแบบว่าผิดปกติไปนิดนึง มันมักจะบ่งชี้ถึงความตึงเครียดบางอย่าง หรืออาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
การจับตาดูคนที่กำลังมีบทบาทมากขึ้น อย่างกรณีคุณมาลีเนี่ยก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ในบริบทการเมืองแบบนี้นะคะ
แล้วเหมือนเรื่องมันจะเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับ เพราะมีข้อมูลชุดที่ 2 เข้ามา
ค่ะ ยังไงคะ
คือมันมีภาพส่วนตัวของสมเด็จฮุนเซนกับคุณมาลีที่หลุดออกมา
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าคนในโลกออนไลน์เอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันกว้างขวางเลยทีเดียวครับ
ประเด็นภาพหลุดนี้ก็น่าจับตามองนะคะ โดยเฉพาะท่าทีของทางการกัมพูชาหลังจากนั้น มีข้อมูลว่าเขากำลังพยายามแบบว่าพยายามอย่างหนักเลยที่จะสกัดกั้นข่าวนี้ไม่ให้แพร่ออกไป
เขาให้เหตุผลว่ายังไงครับ
เหตุผลที่ให้ก็คือความกังวลว่าจะกระทบต่อครอบครัว แล้วก็กระทบความรู้สึกของคนในสังคมนะคะ ซึ่งไอ้ความพยายามควบคุมข้อมูลแบบนี้มันก็น่าสนใจในตัวเองนะ ว่ามันจะทำได้จริงแค่ไหนในยุคนี้ยุคดิจิทัลแบบนี้
ครับผม
แล้วมันก็สะท้อนความเปราะบางของสถานการณ์ได้เหมือนกันนะคะ
นอกจากข้อมูลทางการแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีเสียงจากชาวเน็ตด้วย อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะ ว่ายังไงบ้างคะ
เขาอ้างกันว่าสมเด็จฮุนเซน มีความสัมพันธ์หรือว่าเคยสนับสนุนคุณมาลีมานานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่คุณมาลียังเป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปอยู่เลย
อ๋อ มีข้อมูลแบบนั้นด้วย
ครับ ข้อมูลนี้ยิ่งทำให้เรื่องมันดูซับซ้อนขึ้นไปอีก
ตรงนี้อาจจะต้องย้ำนิดนึงนะคะว่า อันนี้มันเป็นเสียงสะท้อนจากโซเชียลมีเดียเนาะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมที่เราต้องเอามาพิจารณาด้วย แม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการก็ตาม แต่การที่ข่าวลือลักษณะนี้มันถูกหยิบยกมาพูดถึงในช่วงเวลาที่ตำแหน่งของคุณมาลีกำลังเป็นที่สนใจพอดีเนี่ย มันก็ชวนให้คิดนะคะว่า เรื่องส่วนตัวกับเรื่องอำนาจ บางทีมันก็แยกกันไม่ออกจริง ๆ ในการเมืองลักษณะนี้
อืม จริงครับ
คำถามคือปรากฏการณ์ทั้งหมดเนี่ยทั้งข่าวลือทั้งภาพหลุด แล้วก็การตอบสนองของทางการ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสภาพสังคมและการเมืองกัมพูชาในปัจจุบันได้บ้าง
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมจากข้อมูลที่เราคุยกันมาได้ว่า มันมีทั้งเรื่องข่าวลือความสัมพันธ์ส่วนตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
การที่คุณมาลีถูกจับตามองจากคนในวงอำนาจ ข้อกังขาเรื่องตำแหน่งที่ได้มาเร็วเกินไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีภาพที่หลุดออกมาสร้างแรงกระเพื่อมอีก แล้วก็ความพยายามของทางการที่จะควบคุมสถานการณ์
ถูกต้องค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังถูกพูดถึง แล้วก็สะท้อนภาพความเคลื่อนไหวที่น่าติดตามมาก
ถูกต้องเลยค่ะ สถานการณ์นี้ยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยนะคะ ว่าจะมีข้อมูลหรือว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมออกมาอีกหรือเปล่า เพราะเรื่องราวแบบนี้มันมักจะไม่จบง่ายๆหรอกค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าคิดต่อจากเรื่องนี้ก็คือ ว่าในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันไหลเวียนเร็วมาก แล้วก็ควบคุมได้ยากเนี่ย ข่าวลือกับการเมือง มันจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพ แล้วก็ความน่าเชื่อถือของผู้นำได้ยังไง โดยเฉพาะในบริบทของกัมพูชาเองนะคะ ครับ การผสมผสานกันระหว่าง เรื่องส่วนตัวข่าวลือ แล้วก็พลวัตอำนาจแบบนี้ ก็คงเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ กรุณาแสดงความเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์ มาแชร์มุมมองหรือถกเถียงข้อมูลความคิดเห็นของกันและกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ